ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะดิฉันลินะค่ะ ตอนนี้ราคาทองคำกำลังอยู่ในช่วงสำคัญที่อาจเปลี่ยนทิศทางของตลาดในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ในครั้งนี้ดิฉันจะอธิบายวิธีสังเกตราคาที่มักจะหยุดเคลื่อนไหวโดยไม่ใช้ตัวชี้วัดใดๆ เพียงดูจากลำตัวของแท่งเทียนก็สามารถวางแนวระดับได้อย่างแม่นยำเหมือนมืออาชีพค่ะ ในช่วงแรกของวิดีโอนี้ดิฉันจะพูดถึงเหตุผลเชิงโครงสร้างที่ทำให้ราคานั้นสำคัญ จากนั้นในช่วงหลังเราจะไปดูกราฟจริงพร้อมกันและเรียนรู้วิธีการหาจุดที่เหมาะสมค่ะ แม้แต่ผู้เริ่มต้นก็สามารถนำมุมมองนี้ไปใช้ได้ทันที ท่ามกลางแท่งเทียนจำนวนมากราคาที่มีความหมายจะค่อยๆปรากฏออกมาเองค่ะ ขอเชิญรับชมจนจบนะคะ ตอนนี้ราคาที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษอยู่ที่บริเวณประมาณ สามสี่สามห้าถึงสามสี่สี่ศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ บริเวณนี้ลำตัวของแท่งเทียนมักถูกหยุดซ้ำๆและยังเคยมีความพยายามทะลุผ่านด้วยไส้เทียนในอดีตหลายครั้งค่ะ ด้วยเหตุนี้บริเวณนี้จึงมักถูกมองว่าเป็นพื้นที่ที่ขัดขวางการปรับตัวขึ้นของราคาได้ง่ายและอาจมีคำสั่งตัดขาดทุนหรือทำกำไรสะสมอยู่ในอดีตค่ะ การที่ราคาจะสามารถทะลุผ่านบริเวณนี้ไปได้หรือไม่นั้นอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของตลาดค่ะ ถ้าพลาดตรงนี้ก็อาจวางแนวระดับได้ไม่แม่นยำค่ะ เวลาที่เราจะลากเส้นแนวนอนมือใหม่หลายคนมักจะพลาดในจุดนี้ค่ะ นั่นก็คือการใช้แค่จำนวนครั้งที่ราคาตอบสนองมาเป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจ แน่นอนว่าถ้าราคาถูกหยุดหลายครั้งก็ย่อมมีความหมายบางอย่าง แต่สิ่งที่สำคัญจริงๆคือร่องรอยของอารมณ์หรือเจตจำนงที่หลงเหลืออยู่ในบริเวณนั้น เช่นจุดเริ่มต้นของการพุ่งขึ้นหรือร่วงลงอย่างรวดเร็วอาจมีอารมณ์ที่รุนแรงอย่างความเร่งรีบหรือความเสียดายแฝงอยู่ พื้นที่เหล่านี้จึงมักจะถูกจดจำและกลายเป็นแนวที่ตลาดให้ความสำคัญอีกครั้ง ลองตรวจสอบดูสักนิดนะคะ ทำไมจุดเริ่มต้นของการเคลื่อนไหวแรงถึงถูกจับตามองเป็นพิเศษ เพราะมีโอกาสที่อารมณ์รุนแรงอย่างความกังวลหรือความเสียดายถูกจารึกไว้อย่างชัดเจน และความทรงจำเหล่านี้เองที่สามารถผลักดันราคาให้ขยับขึ้นได้อีกครั้งค่ะ ช่วงราคาที่เคยเป็นขอบเขตบนหรือล่างของช่วงสะสมเป็นเวลานานควรให้ความสำคัญด้วยค่ะ บริเวณนั้นคือจุดที่สมดุลระหว่างฝั่งซื้อกับฝั่งขายถูกเก็บรักษาไว้นานจนกระทั่งมีฝ่ายหนึ่งที่เหนือกว่าอีกฝ่ายค่ะ ซึ่งหมายความว่านั่นคือบริเวณที่ตลาดได้ตัดสินใจทิศทางแล้วค่ะ สิ่งที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นไม่ใช่จุดสูงสุดหรือต่ำสุดแต่คือจุดที่แท่งราคาหยุดชัดเจนบนพื้นฐานของตัวแท่งเองค่ะ บริเวณที่แท่งราคามีปฏิกิริยาซ้ำๆไม่ใช่เสียงรบกวนแต่เป็นสัญญาณของความตั้งใจค่ะ และสิ่งสุดท้ายที่ควรให้ความสำคัญคือการมองหาช่วงราคาที่เส้นแนวนอนในอดีตปัจจุบันและอนาคตมักจะทับซ้อนกันค่ะ เพราะความทรงจำของตลาดสามารถส่งผลข้ามเวลาและกลายเป็นคลื่นที่เกิดซ้ำและมีอิทธิพลต่ออนาคตได้ค่ะ เส้นแนวนอนไม่ใช่แค่จุดที่ราคาหยุดเคลื่อนไหวเท่านั้น แต่มันคือเขตแดนที่ตลาดต่อสู้เพื่อกำหนดทิศทางในอนาคต พฤติกรรมที่เกิดขึ้นบริเวณนั้นจะกลายเป็นเบาะแสในการตัดสินใจครั้งถัดไป บางครั้งวิธีการลากเส้นแนวนอนอาจเปลี่ยนวิธีที่คุณมองกราฟทั้งหมดได้ ผู้เริ่มต้นมักใช้เส้นราคาบางเส้นเป็นจุดอ้างอิง แต่ในตลาดจริงมักจะมองเป็นช่วงราคาที่มีความกว้างระดับหนึ่ง แนวคิดที่มีประโยชน์คือการมองช่วงราคาเป็นโซน โซนคือช่วงราคาที่ผู้เล่นในตลาดเคยมีการตอบสนองหรือจดจำมาก่อน ตัวอย่างเช่นบริเวณที่ราคากลับตัวหรือหลังจากการทะลุแล้วราคาย้อนกลับมาแตะอีกครั้ง บนกราฟรายวันหรือ สี่ ชั่วโมงเรากำหนดโซนจากจุดที่แท่งเทียนหยุดซ้ำๆและเพิ่มช่วงราคาด้านบนและล่าง ถ้าโซนนั้นมีราคาเปิดและราคาปิดตรงกันในหลายกรอบเวลาแสดงว่าเป็นจุดที่เจตจำนงแรงๆมาบรรจบกัน ในทางกลับกันบนกรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงหรือ สิบห้า นาที ซึ่งเป็นช่วงกลางควรให้ความสนใจทั้งตัวแท่งเทียนและส่วนไส้ของแท่งเทียนด้วย แม้ว่าช่วงราคาที่ถูกหยุดโดยไส้ของแท่งเทียนหลายครั้งจะดูไม่เป็นระเบียบในแวบแรก แต่มันสะท้อนถึงร่องรอยของอารมณ์ในระยะสั้นที่ส่งผลต่อราคา ถ้าหลายกรอบเวลามีการตอบสนองในช่วงราคาเดียวกันเราสามารถมองพื้นที่ด้านบนและล่างเป็นโซนและใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจ นอกจากนี้ยิ่งกรอบเวลาใหญ่ขึ้นโซนที่อิงจากตัวแท่งเทียนก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะถูกจดจำในระยะยาว ในกรณีของกรอบเวลาสั้นโซนที่รวมส่วนไส้ด้วยอาจหมดผลในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงถึงหนึ่งวัน ดังนั้นเราจึงควรพิจารณาว่าโซนนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในอดีตหรือไม่เพื่อใช้เป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจว่าจะเก็บไว้หรือไม่ คุณเริ่มมองเห็นวิธีการลากเส้นแนวนอนได้ชัดขึ้นบ้างหรือยัง เส้นแนวนอนไม่ใช่แค่เส้นธรรมดาแต่คือร่องรอยของเจตจำนงจากผู้เล่นในตลาดที่ถูกบันทึกซ้ำแล้วซ้ำอีก ในบริเวณนั้นมีทั้งความเจ็บปวดและความคาดหวังที่ปะปนกันและทุกครั้งที่ราคากลับมาก็ต้องมีการตัดสินใจใหม่เสมอ ลองใช้มุมมองที่เราได้พูดถึงในวันนี้แล้วลองดูกราฟด้วยตัวคุณเอง ในช่องนี้เราจะแบ่งปันแนวคิดของการวิเคราะห์ทางเทคนิคที่ผู้เชี่ยวชาญใช้งานจริงอย่างต่อเนื่อง หากคุณสนใจสามารถกดติดตามเพื่อไม่พลาดการเรียนรู้ครั้งถัดไป